ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก โฆษกรัฐบาลโต้ยิบข้อกะครหานะครับเงินดิจิตอลเอื้อเจ้าสัวหลังครม.เห็นชอบหลักการก็ต้องบอกครับตามข่าวที่ออกมาว่าตอนนี้นะครับว่าครม.เนี่ยนะครับเห็นชอบหลักการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือว่านะครับเห็นชอบหลักการแต่ยังไม่ได้อนุมัตินะครับยังไม่ได้อนุมัติโครงการแต่เพียงแค่เห็นชอบหลักการตามนั้นเองนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับถ้าตามเงื่อนไขนะครับที่บอกว่าเอ๊ะมันไปเอื้อประโยชน์กับเจ้าสัวหรือเปล่าเนี่ยนะครับหลายๆคนนะครับทาง รัฐบาลเองก็บอกว่าเอ๊ะการที่นะครับหลายๆคนบอกว่าการที่ให้ร้านสะดวกซื้อนะครับมาเนี่ยมันคือการเอื้อเจ้าสัวซึ่งแน่นอนครับรัฐบาลก็ออกมาบอกว่า เฮ้ยมันไม่ได้การเอื้อเจ้าสัวแต่มันเป็นการค้าเสรีมันเป็นการตลาดเสรีเราจะไปปิดกั้นอย่างนั้นอะไรไม่ได้อันเนี้ยผมเข้าใจนะครับอย่างผมเข้าใจอย่างที่ผมย้ำเสมอว่าวันนี้คุณจะให้ร้านสะดวกซื้อนะครับร้านไหนเข้าเนี่ยครับทุกร้านเข้าเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสเลยแต่ถ้าเป็นแบบนี้คุณช่วยแจกเป็นเงินสดได้ไหมล่ะเพื่ออะไรครับเพื่อให้ประชาชนอย่างผมเนี่ยเลือกใช้ไงผมจะใช้ซื้อที่ตลาดนัดนะครับจะซื้อที่ร้านค้าร้านชุมชนร้านอะไรร้านสะดวกซื้อผมซื้อได้หมดถูกต้องไหมฮะผมเป็นคนเลือกอันนี้เขาเรียกว่าเสรีแต่วันนี้คุณกำลังสร้างเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขที่ทำให้ร้านค้าขนาดเล็กไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ ใช่หรือเปล่า มันทำให้ร้านค้าขนาดใหญ่อย่างเดียวที่มีทุนหนาๆมีทุนเยอะๆสามารถเข้าร่วมโครงการได้เพราะอะไรครับไอ้เงิน 10,000 บาทที่แจกให้ประชาชนอันนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าวันนี้ร้านค้าที่จะรับเงินจากประชาชนเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่และเป็นเงื่อนไขที่รัฐบาลคนบอกเอง มันเป็นเงื่อนไขที่มันไม่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงเราต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นฐานของความเป็นจริงคืออะไรพื้นฐานของความเป็นจริงก็คือว่าทุกวันนี้ร้านค้าชุมชนร้านค้าทั่วไปตลาดนัดร้านโชห่วยร้านอะไรทุกวันเนี่ยมันคือการที่นะครับเงินหมุนเวียนวันต่อวัน เขาตามการค้าแบบไหนครับก็คือเขาเอาเงินทุนนะครับไปซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็มานะครับทำการขายหลังจากที่ขายหมดเขาก็เอาเงินนะครับเอาเงินนั้นไปซื้อวัตถุดิบเหมือนเดิมกำไรย้ำนะครับกำไรเขาจะเก็บเอาไว้รวบรวมเอาไว้จ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ที่สิ้นเดือนนี่คือชีวิตประจำวันและหลายๆคนนะครับที่ต้องไปกู้ดอกนะครับและต้องมาจ่ายดอกรายวันเหตุผลเพราะสิ้นเดือนเขาไม่มีเงินก้อนจะมีการจับจ่ายเขาก็เลยจะต้องไปกู้เป็นเงินก้อนเพื่อมาจับจ่ายใช้สอยเพื่อมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับในสิ่งที่เขา เป็นหนี้เป็นสินอยู่ไม่ว่าค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่หลังจากนั้นเขาก็มาทำงานเป็นรายวันเพื่อจ่ายเงินคืนรายวันจ่ายดอกเบี้ยรายวันนี่คือความจริงนี่คือสถานการณ์ในโลกปัจจุบันนี้นะครับที่มันเป็นแบบนี้พวกคุณรู้กันหรือเปล่ารัฐบาลแต่วันนี้คุณกำลังจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้ร้านค้าที่จะร่วมโครงการร้านค้าอะไรก็ได้อยู่ในระบบภาษีหรือไม่ได้อยู่ในระบบภาษีเข้าร่วมได้หมดอันนี้ไม่ใช่เป็นประเด็นนะครับอันนี้สามารถผ่านได้แต่ขั้นตอนที่2ก็คือร้านค้า ที่รับเนี่ยหนแรกก็คือสมมติผมในฐานะประชาชน ผมเป็นประชาชนไปใช้กับร้านค้านะครับ เช่นไปร้านค้านี้ร้านค้าที่1ร้านค้าที่1เนี่ย ไม่สามารถขึ้นเงินสดได้ ไม่สามารถขึ้นเงินสดได้นะ จะอยู่ในระบบภาษีหรือไม่ได้อยู่ในระบบภาษีก็แล้วแต่ไม่สามารถขึ้นเงินสดได้ เพราะเป็นนะครับ ขั้นแรกเป็นขั้นแรกต้องให้ร้านค้านี้นะครับ ไปทำการซื้อร้านค้าที่2นะครับร้านค้าที่2ถึงจะเอาไปขึ้นเงินได้ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ปัญหาก็คือร้านแรกเลยแหละครับ ร้านแรกนี่ก็คือร้านชุมชนที่ประชาชนอย่างพวกผมไปใช้ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหมูปิ้ง ตลาดนัดนะครับ ร้านโชห่วยร้านอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ไปใช้ ร้านเหล่านี้ไม่สามารถขึ้นเงินสดได้ เมื่อไม่สามารถขึ้นเงินสดได้รัฐบาลก็บอกว่าก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นเงินสดนี่ก็เอาเงินนั้นนะเขาต้องการให้เอาเงินนั้นนะไปซื้อนะครับของต่อมาเพื่อไปขายแน่นอนครับ ถ้าร้านค้าต่อไปเขาเข้าร่วมโครงการก็จะสามารถซื้อได้ แต่คำถามคือแล้วไอ้กำไรที่ทุกๆเดือนนะครับที่ร้านค้าเหล่านี้จะต้องเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่านู่นค่านี่มันอยู่ที่ไหน มันอยู่กลายเป็นดิจิตอลวอลเล็ตเมื่อมันเป็นแบบนี้คำถามคือ ร้านค้าเหล่านี้จะเข้าร่วมโครงการไหมร้านค้านี้ไม่เข้าร่วม เมื่อไม่เข้าร่วมประชาชนมีร้านที่ไหนใช้นะครับ ก็มีร้านสะดวกซื้อที่เดียวที่ใช้ได้ มันคือเงื่อนไขในการปิดกั้น ไม่ให้ร้านค้าเล็กๆรายเล็กๆเนี่ยเข้าร่วมโครงการได้ง่าย ๆ หรือเปล่า เมื่อร้านค้าเล็กๆไม่เข้าร่วมโครงการคุณก็จะอ้างว่าก็เปิดโอกาสให้เข้าร่วมแล้วคุณไม่เข้าร่วมเอง ก็เงื่อนไขแบบนี้เขาจะเข้าร่วมได้ยังไง จริงหรือเปล่าครับ นี่คือความจริง นี่คือข้อเท็จจริง วันนี้ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยไม่ได้จะต้องการให้ประชาชนเนี่ยสามารถใช้เงินดิจิตอลได้อย่างเดียวนะครับกลัวว่าจะไปใช้เรื่องนู้นนี้เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องให้ร้านค้าสามารถขึ้นเงินได้ วันต่อวัน นะครับขึ้นเงินได้วันต่อวัน หรือไม่งั้นก็คือขึ้นเงินได้ทุก15วันหรือ30วันเขาจะได้เอากำไรที่เขาเหลืออยู่ทุกวันเนี่ยไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่านู่นค่านี่นะครับค่าผ่อนรถผ่อนบ้านค่าลูกค่าอะไรก็แล้วแต่เพราะอะไรครับเพราะเงินดิจิตอลคุณไม่สามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ไม่สามารถเติมน้ำมันได้ไม่สามารถจ่ายค่าเล่าเรียนได้ถูกต้องหรือเปล่าครับ นี่คือประเด็น ว่าคุณกำลังสร้างเงื่อนไขเพื่อไม่ให้ร้านค้ารายเล็กรายน้อยเข้าได้สุดท้ายก็จะมีร้าน สะดวกซื้ออย่างเดียวที่เข้าร่วมโครงการประชาชนใช้ที่ไหนนะครับก็ในเมื่อมันใช้ไม่ได้มันก็ใช้ได้ที่เดียว นี่แหละครับคือที่เขาบอกว่าคุณกำลังเอื้อเจ้าสัวครับ ให้ถูกประเด็นครับ ว่าวันนี้รัฐบาลกำลังโกหกอะไรเราอยู่มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ